โซนยอดนิยมนะคะ บน Royal Galaxy Cruise โซนซีฟู้ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เชฟกำลังแร่พาทุกคนมาชี้เป้ากับแซลมอนนอร์เวย์นะคะ หนึ่งในไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ นี่คือสีจริงๆนะคะ ของเนื้อปลาแซลมอน สดใหม่วันต่อวันนะคะ ทุกคนว่ายังไงบ้าง คนอยู่กับกุ้งแม่น้ำเผานะคะ บน Royal Galaxy Cruise เผาใหม่ๆนะคะ ก่อนเรือเทียบรับลูกค้าเลยค่ะ ที่เอเชียทีครอบทุ่มครึ่งตรงเวลานะคะ ซูชิหน้ารวมน่าทานมากเลยค่ะ ว้าว ลูกค้าชอบหน้าไหนก็คีบได้ตามใจชอบเลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ บน Royal Galaxy Cruise แบบนี้เลยค่ะ ดีมาก อ้าว ทุกคนผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะคะ บน Royal Galaxy Cruise รอบดินเนอร์เกลออนไลน์บุฟเฟ่มากกว่า 40 เมนูมาฝากกันค่ะ อันนี้เป็นซีฟู้ดผัดผงกะหรี่นะคะ ที่นี่ต้องบอกว่าผัดผงกะหรี่เข้มข้นอร่อยถึงเครื่องนะคะ แล้วก็ไก่เผ็ดเม็ดมะม่วงนะคะ ลองนะคะ จึ้งเลยนี่ไก่ทอดซอสเลมอน แล้วก็ลาซานญ่าค่ะ คือทำออกมาหน้าตาดีนะ แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะ ทั้งซอสคาโบนาร่าแล้วก็ซอสมะเขือเทศอร่อยมากนะคะ มีหอยลายด้วย โรยด้วยออริกาโน่ค่ะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ทำออกมาได้แบบกำลังดีเลย